ตอนเราทุกคนนะคะเข้าสู่อาฮบที่แอนชั่นก็หลังจากที่ทีป๊อปใช่ปะเราดูไปเยอะมากรู้สึกว่าทีป๊อปไปเยอะมากจ้าทีพอเราไปต่างประเทศมาเยอะแล้วแล้วกลับมาบ้านเราเออวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับทีป๊อปแต่ว่าเหมือนเมื่อกี้นี้เลยก็คือทีป๊อปเนี่ยเราดูเกิลกรุ๊ปแล้วดูบอยแบนด์แล้วที่ก็เปลี่ยนประเทกันว่าเราจะมาดูศิลปินเดี่ยวกันบ้างเออวันนี้นะคะ สอศิลปินเดี่ยวชายขีปอที่เราจะมาดูกันก็คือต้าอูกับไดมอนด์นั่นเองต้าอูเนี่ยทุกคนรู้จักต้าอูไหมรู้รู้จักอุ้จริงเหรอเคเห็นเขาในติกตอกอ่าวก็เห็นตัวจริงด้วยด้วยางเขาคนหล่อมากต้าอู่หรอ ขุดอุ้งผมเก็บความลับพี่ดีไว้ในใจสองเพลงของเต้าอู่กับไดมอนที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือเพลงใหม่เลยอย่างของพี่เต้าอู่เนี่ยก็คือเพลงชื่อว่าละลายแล้วก็มันจะแบบร้อๆนี้มันล้อๆอะเออหรือเปล่าไม่รู้ส่วนน้องไดมอนเนี่ยเราจะมาดูกันในเพลงที่มีชื่อว่าเล่นของไปรอเช้าไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูละลายจากพี่เต้าอู่แล้วก็เล่นของจากน้องไดมอนกันค่ะ อะไรเนี่ยใช้งานหนังเนี่ยควัขึ้นเลยนะหุ๊ยรองละลายภาพก็ละลายแล้วตอนนี้อืมภาพหุ๊ยภาพแบบนี้คือแบบจะเป็นลมแล้วไหมหยชุดดีอ่ะโอ้ยมิตัโอ้ยโอนหรอเห็นร้อนเวอร์อุ๊ยโยชิ ัใส่คอนเทกต์อย่างแบบแม่เสือสาวโอ้ยพี่ตองลุกเปนไฟหมดแล้วนะร้อน รู้สึกร้อนด้วยเลยร้อนเลยยูวะาว้ายละลายมากคิวามโซ่ค่ะมันร้อนแรงทุกคนเลยตอนนี้ ว้าวอุ้ยน้ำแข็งนี่นี่อะไรบอกว่าจริหรหรอใช้สีีช่วยถ้าไม่ดูมันว่าถ้าไม่ตูนั่งบนก้อนน้แข็งจริงจริงคือสบสาธทีมอาร์อะ เปลี่ยนเซ็ตอยู่นั่นแหละว้ายไอ้เขากสาวลา้วันี่ะเออร้อนมากเผ็ดแซ่บอุ้ยมันร้อนนะกิมากาเผ็ดเลยเออใช่ใช่ใช่มันจะร้อนนะ กมีที่ก้าก้าใช้แสงในกา,ารสาดไฟแบบว่ามากามากเฮ้ยยยัยยยย <Why? S 2> รยอนกยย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 ย รู้สึกว่าแบบเออมันดูเป็นแบบคอนเซปต์ดีอะมายถึงว่าชื่อเพลง MV งานภาพอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันรู้เลยว่าแรงอะว่าร้อนจากอะไรอ่ะโอ้โหร้อนร้อนร้อนที่มินี่เขาสื่อถึงเรื่องรณรงค์รณรงอ์ให้เป็นเชงเหรอโอ้ยจ้าอุ้ยแต่ว่าดีมากเลยอ่ะแบบพี่เต้าอู๋แบบเก่งมากอ่ะจริงแล้วหล่อมากมาพูดเรื่องงานโปรดักชั่นกันบ้างดีกว่าเป็นแบบพี่เต้าอู๋ก็คือ นี่ชอบเหมือนที่เมย์พูดเลยก็คือรู้สึกว่ามันมีความกล้าในการใช้แสงใช้สีอะไรอย่างเงี้ยในวีเพลงนี้คือมันแบบเห็นชัดมากแบบว่านี่ชอบซีนที่เป็นเหมือนแสงไฟสีเขียวอะ่ะเออแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นคู่สีตรงข้ามเพราะว่าเหมือนที่ต้อุใส่แจ็คแ็สสีแดงอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่าเออมันออกมาตัดกันได้ดูแบบคือมันอาจจะไม่ได้ความ แบบเขาเรียกว่าอะไรพื้นฐานงสีเขียวอ่ะมันอาจจะไม่ได้สื่อสารถึงความแบบร้อนแรงหรือว่าอะไรขนาดนั้นแต่พอเออพอมันมาตัดกันแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันให้อ e ีมมูดแอนโทนนึงที่มันก็ค่อนข้างที่จะแบบไปด้วยกันได้กับความแบบร้อนแรงอะไรเงี้ยซึ่งแบบโอเจ๋งมากคือเขากล้าใช้ที่บอกว่าบางบางที่อ่ะแบบใช้แล้วรู้สึกว่าทําให้คนที่อยู่ในเฟรมภาพนั้นอ่ะมันดูตอบลงเเ้ยมันดูแบบภาพมันดูแย่อย่างเช่นแบบสสีชมพูแป๊สแป๊สใสสีอาะอย่างใน ซีนดัดฟ้าปะไอที่มันเป็นน้ำแข็งอะะว่าสัดสีฟ้าเออคือบางบางทีถ้าแบบว่าในงานด้านอาร์ตหรือด้านแบบการทำสีหรืออะไรเงี้ยคือมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าศิลปินมันดูตอบลงแต่ว่าด้วยความแบบ ตั้งอย่อรรคลคือแบบร่างอะริงเหมือนมันช่วยในด้านนี้มากเราแบบว่าดูไม่ได้ดูตอบเลยแล้วแต่อารมณ์อ่ะมันยากนะเวที่แบบใช้สีสาดเพื่อแบบแสดงสื่อถึงอารมณ์ของอันนั้นแต่ว่ามันไม่ตอบด้วยอ่ะแล้วก็ในแง่ของภาพจําเราสังเกตการสาดสีใดสีหนึ่งของไฟอ่ะนะแบบแรงๆมันอาจจะทําให้ภาพออกมาดูไม่มีมิติแบนดูแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า M v วีเดียไม่ได้ทําให้รู้สึกอย่างนั้น ด้วยเอฟเฟกของภาพด้วยใ้เขาใช้ไอ้เรื่องใช้ที่มันเป็นแบบเหมือนอินฟลเรทหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันแล้ใ่ใช่ใช่แล้วชือเลือกใช้ได้ถูกมากกับเพลงเนี้ยเออตัวจับความร้อนเนี่ยบอกว่าแดงแดคือแบบร้อนจัดเลยเลยเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าในเรื่องของลายกล้องกับมุมกล้องมีส่วนช่วยมากๆกับการแบบว่าเออสระไฟที่ทําให้เราไปรู้สึกว่าแบบมันทื่อมันแข็งอะไรเงี้ยก็เลยแบบโหเจงเจงเกกับเต้นเต้นดีมากเลยจริงร้อนร้อนคิดว่าน้ำแข็งนี้ น้ำแข็งจริงหรือน้ำแข็งเค็อครับเออเดี๋ยวต้องไปตาวดูบ้างหลังเพราะว่าฉันสงสัยมากว่าน้ำแข็งนี่คือของจริงว่ะไม่แต่ว่าถ้าน้ำแข็งจริงอ่ะคือแบบทิมอาร์คือสับเป็นยับเลยนะล้านลายกุ้มสับเป็นยับเลยนะว่าจจะลื่นได้หรือไงว่าจะเป็นแบบน้ำแข็งเซ็ตแหละแล้วก็ใช้เขาแล้วไงในช่วงช่วงโคช่วยช่วยช่วยชวยเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้ให้มันดูแบบมันมันวาวเหมือนแบบน้ำแข็งจริงๆอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ผมว่าเขาน่าจะให้ทีมอาร์ตแบบ ไปอยู่รอบเมืองแล้วค่อยจุดนะยังเชื่อแบบนั้นอยู่แน่เลยคือลงทุนมากนะแบบปาแปลว่าเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกเพลงึ่งดีกว่าเฮ้ยรันารักโทนนะสื่อความเป็นไทยเหรอริดใหญ่มากนะคนของหรือเปล่า เพลงสนุกจังอุ้ยไปมนแบบน้แสงอุ้ยแ้เป็นท่อนแรปแล้วมีล้านหน้าอ่ะฉากเทศกาลหรอยือออกมาใช้ท่สเกาล

ชอบหั่ขนาดใ่่ไาแบบโดนของจริงอ่ะมันไน่ยนะเฮ้ยเขาใจนักกาดเลยเขาเร่องอะฝักวานที่เหมือนใส่กระสุนเก๋มากยีบีแกรมถ้านี่ไม่ใช่หมอนผีที่แกรมที่สุดอุ้ยน้องนักผีก็สวยน่าเก๋มากของเออทำของไห อุ้ยเพลงดีคุณเต้นแบถ้าจะมีความเป็นไทยนะดีกจนะถ้ากูเจอคนทำขอแบบนี้ใส่กูยอมเลยเลยอเอ้ย

ค่อยบิวเราอ่ะเออดีเฮชร้อยโดนไปอีกคนโดนแล้ว แล้อยากลำไทยเลยนะมืออยาบใจว่าอยูล้ใส่ชีดาแล้วลำโออยากมีออกมาเหมือนทศอนสกัดใส่ไข่มืออย่างนี้โอ้ยรู้สึกว่ามันเก๋อะหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรคือเพลงอ่ะมันมีความสนุกทั้งสองเพลงถ้าเทียบกับเพลงละลายของพี่เต้าก่อกีนเนาะแต่ว่าพอมาเป็นเพลงเล่นของของโนดตไมอนฉันรู้สึกว่าจุดที่เด่นอ่ะคือเพลงหมายถึงว่าเอเลเมนต์เครื่องดนตรีไทยหรือว่าแบบท่อนที่ดูเหมือนแบบสวดมนต์ไล่มนต์อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ท่อนสุดท้ายที่แบบมันปั้งปังอะไรอยู่่โอ้โหรู้สึกว่าเพลงมันมี เจอที่แบบมันซับซ้อนแล้วมันสนุกอะรู้สึกแบบฟังได้ไม่เบื่อเลยแล้วน้องเองก็เก่งมากแบบร้องแร็ปเต้นเก็บครบหมดเป็นหมอผีกัดโดนกัดคออีกนอนในโลกอีกอันนี้มีมีอะไรบ้างกนเ่ยเน็นมนี้ไม่รู้เป็นผีหรือเป็นหมอผีแต่รู้สึกว่าติดแกรมแลวหล่อมากถูก <c oughs> ไม่ใช่หมอผีไม,มอผไม่ใช่ผีธรรมดานะครับอันนี้เออเธอนี่ไม่ใช่หมอผีที่ติดแกรมี่สุดรู้สึกชอบดีไซน์ในพาทของเพลงมากนะ โอ้ใช่ป่ะมีความแบบว่าตีทีป๊อปอะไรอย่างงี้แล้วแบบจังหวะของทีป๊อปปึ๊บแล้วมันก็แบบมามาแบบเพิ่มอินเตอร์จีกทีปึ๊บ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 เหมือนแบบให้เราโยกไปด้วยอ่ะคือแบบทั้งที่มันโยกอยู่แล้วคือโยกหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยโอ้ยแล้วก็ชอบนี่ด้วยชอบท่าซิชันที่เหมือนเมื่อกี้ไม่พูดตอนเลี้ยงป่ะว่ามันมีความเป็นแบบไฟกั็พี่ก็มาเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไม่อยู่เหมือนกี่รอบใช้แบบตั้งเฟรมค้างแล้วก็แบบซิชันที่แบบว่าไฟ ไฟไฟดับไฟเปิดไฟดับไฟเปิดอะไรเงี้ยสุดตัวรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเพลงมันสั้นมากเลยอ่ะสุดจบแล้วกูกำลังทำลังชอบชองที่แบบกำลังทำของนะที่แบบเป็นภาพที่มันดูหน่วงหนวงแบบแล้วการใช้แบบของเข้าแล้วอะไรเงี้ยเหมือนการใช้สปีดชัตเตอร์ต่ำๆภาพมันจะดูแบบว่าดูหน่วงหนวงกระตุกกระตุกดูแบบว่าภาพมันไม่เสถียรเท่าไหร่เหมือนเราแบบกำลังโดนของจริงๆอ่ะโอ้โหงรักชุงหลงแล้วผมรู้สึกว่าชุดมันเก๋มากเพราะว่ามีความแบบใส่ใส่แจ็คเก็ตสูทอะไรเงี้ยแล้วก็มีแล้วก็มีอะไรนะ เหมือนสังวาลหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ไทยโบราณอะไรแบบนี้มันเห็ือนขึ้นมาจับเกี่ยวกับไทยเว้ยแบบอย่างตรงหูอ่ะยังมีแบบเนี้ยนอที่มีความเป็นแบบทองทองเหมือนีสังวาลแล้วก็เป็นเข็มขัดดำทองแดงอะไรแบบนู้เขไปเป็นสีแดงแล้วมันเหมือนแบบโดนของอ่ะแต่ว่าในวีดนี้คือให้คนดูถ่ายว่ามีผีอะไรบ้างถูกถายผีว่าแต่เปิดเปิดลิฟต์คืมีผีไทยแล้วยังไปมีผีต่างประเทศด้วยก็แล้วไปนะครับ เออหรือเขาอาจจะมีเดินเรื่องแต่เราไม่ทันสังเกตรหรือเปล่าเออหมอผีนี้สามารถตอบไป็ทุกผีหรือเปล่เออไปไปได้ไม่ว่าจะออผีไหนจะเข้ามาแต่ว่าฉันก็จะ ป่าได้หมดยริงเหแต่ว่าตอนสุดท้ายก็คือลิฟปล่าก็อาจจะโดนของไปด้วยแล้วอะไรตอนนั้นก็เป็นไปดาหรือว่าเป็นฟี่แบบว่าลิฟตกแล้วตายไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคือเขาเป็นผีถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันว่าเออเอ็มวีเพลงยังไงเล่นของของน้องไดมอนด์มีกิมมิคอะไรซ่อนอยู่สรุปเป็นผีหรือเป็นหมอผีแล้วถ้าเป็นผีเนี่ยเป็นผีประเทศอะไรเดี๋ยวคนดูถูกใจใครก็เล่นของใส่คนนั้นเลย พี่ตาอู่แล้วก็น้องไดมอนก็สนุกสนานนะรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆพอมาดูศิลปินเดี่ยวบ้างเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอิทอัถรดดีที่แบบเออแตกต่างจากแบบการดูเคดแบบท p o ๊อปเกิร์ลกหรือว่าทีป๊อปบอยแบเพลงก็ดีทั้งคู่ด้วย,เ,ยเรารู้สึกว่าความยากของการเป็นศิลปินเดี่ยวมันคือแบบว่าเขาแคลี่เพลงคนเดียวทั้งเพลง ในขณะที่แบบพอเป็นกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยมันมีการแบบหาเฉลี่ยมีการแบบคำนวณภาพรวมอะไรเกิดขึ้นรู้สึกว่าเออเป็นอีก2ศิลปินที่รู้สึกว่าแข็งแกร่งมากในแง่ของแบบศักยภาพอะไรเงี้ยแบบที่เราดูเต้าหูกับน้องไดมอนไปก็ต่างคนต่างมีสไตล์ที่แบบว่าดูแตกต่างนิดนึงแต่ว่ามีความเป็นทีป๊อปเหมือนกันอะไรอย่างงี้เต้าหูแบบไปทางแบบเพ่แบบไม่พี่ตาหู้คือแบบผู้ชายที่โตแล้วนึกออกปะมีความแอบหวานนิดนึงอะไรเงี้ย เยอะๆเลยเยอะเออแล้วไดมอนอันนี้เป็นเพลงแรกที่ฟังของไดมอนนะมีความแบบโชว์ความแบบไทยอ่ะซัพพอร์ตไทย oh. ไนะิดนึงอ่ะถูกเห็นด้วยผมเพลงละลายของทิ่ตัอู๋ยอมรับว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นนักร้องมาก่อน <laughs> แต่รู้ว่าเขาเป็นชายที่เซ็กซี่คนหน oh. ึ่งเลยโอ้รู้สึกว่าพอเขาได้มาทั้งร้องทงั้งทั้งเต้นด้วยแล้วมันแบบมันเป็นเขาอะ่ะมันมีความเซ็กซี่ในตัวเขาอะไรยเี้ ซ็กซี่ด้วยอินเนอร์อ่ะใช่แล้วแบบพอเพลงของไดมอนด์ก็มันก็เปลี่ยนไปอีกมูนหนึ่งกันแต่ว่าเป็นชายที่มันแบบรู้สึกว่าเมันดึงดูดมากแล้วหแนบบ่เอ,อ็มวนี้คืออะไรนะเป็นผี <c oughs> หรือย,อยังไง <c oughs> แบบ <c oughs> แต่ว่าแบบตัวของศิลปินเองอ่ะมีความแบบสามารถมากเพราะ <c oughs> ว่าแบบ <c oughs> เลฟิเซนต์แบบ MV ได้แบบ ตรงตามตีมของเขาที่เขาจะตึงอะไรออแบบนี้รับเราเพื่อนคนไหนเนี่ยที่อยากแนะนำาคอนเทนต์อะไรให้พวกเราเียแอคชั่นนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ให้กับพวกเราโอเคเตอร์ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ไม่แน่ใจว่าเทปนี้จะลงเมื่อไหร่ถ้าใกล้ปีใหม่ยังไงก็แฮปปี้ดิวเยียนะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามพวกเราโองครีเอเตอร์ในปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีหน้าปี2025ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะสําหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ